สอนกันบ้างนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนปล่อยพันธุ์ปลาลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ เพื่อช่วยกระตุ้นให้ประชาชนเยาวชนนะครับเรียนรู้คุณค่าของการอนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์น้ำครับ นายเชษฐาโมสิกรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ ปล่อยปลา สองแสน ตัวลงสู่ทำนบปลาบ้านศพปอง เนื่องในวันประมงแห่งชาติครับ มีทั้งปลาตะเพียนทอง ปลาสร้อยขาว ปลาโพง ปลาปกซุ่ม ปลากระแหนะครับ เพื่อเป็นแหล่งอาหารโปรตีนให้กับประชาชน รวมถึงขยายพันธุ์สัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติด้วยครับ
ปัจจุบันนะคะทรัพยากรสัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติค่ะถ้าดูโดยรวมแล้วถือว่ามีจำนวนลดน้อยลงนะคะโดยสาเหตุมีการจับสัตว์น้ำโดยใช้เครื่องมือที่ผิดกฎหมายและจับสัตว์น้ำขึ้นมาใช้ประโยชน์อย่างไม่ถูกวิธีค่ะปลาในแหล่งน้ำธรรมชาติก็ไม่สามารถที่จะแพร่ขยายพันธุ์ได้เพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภคนะคะการปล่อยพันธุ์ปลาหรือว่าพันธุ์สัตว์น้ำลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติก็จะช่วยกระตุ้นให้ประชาชนเยาวชนรู้จักคุณค่าของการอนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์น้ำโดยปลาทั้งหมดค่ะได้รับการสนับสนุนจากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดของจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
ครับ